วันนี้ผมจะมาดูคลิป Minecraft ใน TikTok แล้วก็ทำตามมาดูซิว่ามันจะจริงหรือจะปลอม บั๊กที่ผิดกฎหมายของเกม Minecraft อย่างนั้นหรอ เฮ้ยเขาสร้างอะไรอ่ะ เหมือนวงจรปั๊มอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นทุกคน ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆเขาทำอะไรวาง Sticky Piston ด้วย มี furnace นะครับ เอา hopper ใส่ถ่านเข้าไปแล้วก็เอาเพชรไปเผา เฮ้ย แสดงว่านี่คือเครื่องปั๊มเพชร อุ้ยได้จริงหรอ งั้นเราไปลองกันครับทุกคน เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับ เรามาทำเครื่องปั๊มเพชรกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลย วาง furnace ครับ hopper ข้างหลัง observer ข้างบน แล้วก็ดิน ผมไม่มีดิน โอเค ผมได้ดินมาแล้วทุกคน เอยยอมาทำไมเนี่ย ออกไป ต่อไปนะ เราต้องวางredstone torch redstone ตรงนี้ ดินข้างบน redstone ข้างบนนี้ อุ้ย ผมไปเร็วเกินไปไหม โอเคครับ ช้าๆ วาง redstone ตรงนี้ครับผม แล้วก็ sticky piston นี่ครับผมเครื่องเราติดแล้ว ที่เหลือก็แค่เอาถ่าน แล้วถ่านผมหายไปไหนเนี่ย นี่ครับผมได้ถ่านมาแล้ว เอาถ่านใส่เข้าไปแล้วก็เอาไม้ไผ่นะ แล้วก็สุดท้ายเอาเพชรใส่เข้าไป จะเกิดอะไรขึ้นเลยอ๋อ ผมรู้แล้วทุกคน อันนี้มันไม่ใช่เครื่องปั๊มเพชร มันจะเป็นเครื่องที่แบบว่า เราจะใช้เชื้อเพลิงได้แบบไม่จำกัดอะครับทุกคน แต่ว่าทุกคนเห็นมันลดไหม มันก็ยังลดอยู่อะเชื้อเพลิงเรา งั้นถือว่าไม่ได้แล้วกันเชื้อเพลิงมันยังลดอยู่อะจริงๆผมคิดว่ามันเป็นเครื่องปั๊มเพชรนะที่ดูครั้งแรก <laughs> โอเคไปคลิปต่อไปเลยฮะ เป็นประตูลับที่ใครก็ไม่เคยรู้ในเกม Minecraft เอ๊ะ ประตูอะไรกันนะ ใช้ Command Block ด้วยแฮะ มี Command ให้เราหรือเปล่า อุ้ย มี Command ด้วย แล้วก็ใส่ Command ทั้งหมดล้อมรอบเลยใช่ไหม Legal ผิดกฎหมาย <laughs> ทำไมคำนี้มันดังจริงๆใน TikTok อ่ะฮะ แล้วเราก็ใส่ Command ไปทั้งหมดแล้วนะทุกคน แล้วก็จุดใช่ไหม จุด เฮ้ย เดี๋ยวถ้าได้นี่ โอ้โห สุดยอดอะเอาละครับทุกคนเราจะมาสร้างประตู command กันนะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าอ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลย เราจะทำประตูแบบธรรมดาก่อนนะทุกคนทำประตูธรรมดายังไงผมไม่สร้างประตูนานแล้วอะอย่างนี้ใช่หรือเปล่า ฮึบน่าจะใช่นะทุกคนแล้วก็วาง command ไปเลย วาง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 อุ้ยวางผิดขอโทษเอาใหม่ ผมว่าผมน่าจะวางถูกนะทำไมอันนี้มันดูแปลกจัง โอเคได้แล้วครับทุกคนที่เหลือเราก็แค่ใส่ command อันนี้เข้าไปทั้งหมดแต่ทำไมมันใส่แล้วมันขึ้นแดงๆอ่ะทุกคนหรือว่ามันไม่ได้ ต้องลบอันนี้แน่เลยฮึบอ๋อนี่ไงได้แล้วครับทุกคนต้องใส่ command นี้เข้าไปงั้นผมจะกดดันเข้าไปแล้วนะอึบดันแล้วก็ใส่อันที่เหลือทั้งหมดเลยนะ อันสุดท้ายฮึบตอนนี้ผมก็ได้ใส่ประตูทั้งหมดแล้วนะทุกคนที่เหลือก็แค่เอาไฟนี้จุดอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยเพราะว่าไม่มีอะไรช่างมันเถอะไปครับผมกดไลค์ วัดเอาไม่ได้เหรอ <laughs> เอาใหม่นะฮึบ เอาไม่นะทุกคนผมโดนหลอก ไม่มีใครรู้สิ่งนี้มาก่อน แผนที่ลับอย่างนั้นหรอ เขาทำแผนที่มาแล้วทุกคน แล้วก็เอาแผนที่ไปย้อมสีให้กลายเป็นสีส้ม เฮ้ย อันนี้ทำได้ด้วยหรอในเกม แล้วพร้อมไหม อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว มันได้จริงหรือเปล่าเนี่ย เราจะเปลี่ยนโลกนี้ให้กลายเป็นโลกสีม่วงกันนะ เอ้ยไม่ใช่โลกสีม่วง โลกสีส้มสิ <laughs> แล้วเราก็อยู่ใกล้ไบโอมสวรรณาด้วย เพราะว่าเราจะเปลี่ยนสีส้มทั้งที เราก็อยู่ใกล้สวรรณาเพราะว่าคล้ายๆสีส้มนิดนึง โอเคช่างมันเถอะ ไปครับผมเรามา craft แผนที่กันเลยดีกว่า ผมไม่เคย craft แผนที่มาก่อนเลยนะ เท่าที่เล่นเกม Minecraft มาเนี่ย อันนี้ครั้งแรกเลยฮึบโอ้ย แผนที่มัน craft อย่างนี้เลยเนี่ย โอเคครับผมได้แผนที่มาแล้ว ที่เหลือก็แค่ย้อมสีมันให้กลายเป็นสีส้มอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ย อย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยว ผมใส่ข้างบนไม่ได้อะทำไงอะใส่อย่างนี้แทนได้ไหม ไม่ได้ ฮัลโหล ผมใส่ไม่ได้จริงนะเนี่ย โอ้ my god ผมโดนหลอกอีกแล้วหรอ งั้นผมจะเปลี่ยนโลกสีม่วงด้วยการกดไลค์แล้วกัน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะ ผมจะเปลี่ยนโลกนี้ให้กลายเป็นสีม่วง พร้อมไหมครับ <laughs> พอพร้อมแล้วกดไลค์กันเลยครับผม ผมจะเปลี่ยนโลกแล้วนะ 3 2 1 เฮ้ยไอ้โย่โลกสีม่วงอ่ะทุกคน <laughs> สิ่งที่คุณควรรู้ในเกม Minecraft ระหว่าง Creeper ระเบิดเราสามารถเอาน้ำยาให้มันได้แล้วตอนมันระเบิดจะกลายเป็นเอฟเฟกต์อย่างนี้ เอ้ย น่าลองว่ะ ทุกคนคิดว่าได้ไหม ว้าว เขาบอกว่าถ้าเรามอง Enderman Enderman จะไม่มาหาเรา เฮ้ย อันนี้ผมเคยลองนะทุกคน โอเค โอเค เดี๋ยวผมไปลองนะ เอาล่ะทุกคน Creeper ระเบิดแล้วเราจะได้เอฟเฟกต์ของมันอยู่ที่พื้น อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำได้จริงหรือเปล่า งั้นเรามาลองกันเลยครับผม Creeper ทำไม Creeper หายไป นี่ครับได้ Creeper มาแล้วโอเคไม่หายไปแล้ว งั้นผมปาน้ำยา Strength มันต้องระเบิดนี่นะปายา Strength ครับผม ระเบิด บึ้ม หุยได้จริงด้วยครับ เฮ้ยทุกคน เราได้เอฟเฟกต์ตรงนี้ ว้าว 1 นาที 30 กว่าวิ แล้วหายไปแล้วนะ เอฟเฟกต์มันขึ้นแค่แป๊บเดียวอ่ะทุกคนโว้อันนี้ผมไม่คาดคิดว่ามันจะทำได้ อย่างต่อไปเลยผมจะต้องจ้องตา Enderman ปุ๊บ มันจะไม่เดินมาหาเราหรือมันจะหยุดนิ่งไปเลยนั่นเอง ผมคิดว่าอันนี้ทำได้นะ เพราะว่าผมน่าจะเคยทำอยู่นะถ้าจำไม่ผิด โอเคครับผมเรามาจ้องตา Enderman กัน วาง Enderman ไปเลยครับ แล้วก็ Enderman อยู่นิ่งๆก่อนฮึบ นี่หุยทุกคนเราสามารถจ้อง Enderman ได้ ว้าว แล้วผม ผมหยุดจ้องไม่ได้ครับทุกคนช่วยผมด้วยครับ คลิปที่ 5 บั๊กอะไรเอ่ย เอา beacon แล้วก็โอ้โหทำเป็นสีอย่างนี้ได้เหรอ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยฮะ เอา Sculk Speaker นะ ว้าว แล้วก็เอา Silk Touch มาขุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขุด bedrock ได้งั้นเหรอ ไปลองกัน ในที่สุดเราก็มีเทคนิคใหม่ที่จะขุด bedrock ได้แล้วครับทุกคน เอ๊ะ bedrock ผมอยู่ไหนเนี่ย bedrock นี่ไง bedrock เอ้ย bedrock ปุ๊บเตียงขึ้นมาเยอะเลย อย่างแรกเลยเราจะต้องทำ beacon วางไปครับผม แล้วก็เอา sculk นี้วางข้างบนหัวไปเลย เอ้าทำไมมันไม่เปลี่ยนสีอะ มันควรเปลี่ยนสีไม่ใช่หรอ วิธีเปลี่ยนสีอย่างถูกต้องก็คือนี่เอากระจกมาวางบน จบครับผม เปลี่ยนสีได้ง่ายดายไม่ต้องใช้นี้หรอก เอาล่ะ สิ่งที่เราอยากรู้มากที่สุด เราสามารถขุด bedrock นี้ตึบได้หรือเปล่า โอเคครับผม ผมจะวาง Sculk Sensor นี้ไปนะฮึบ ให้มันเคลือบตรงนี้ก่อนอะวิธีเคลือบผม ไม่รู้ว่าทำไง เอ้ยเร็วๆสิ มันเคลือบยังไงเนี่ย ผมต้องขยับไปเรื่อยๆหรือเปล่า
A few moments later.
เออทุกคนมันไม่ได้อะหรือว่าผมต้องฆ่าสัตว์ให้มันตายข้างๆหรือเปล่านะ เอาไก่มาสิ แล้วก็มีดไก่ฟันตรงนี้ครับ ไม่น่าใช่นะ ผมน่าจะจำผิดกับอะไรสักอย่าง โอเคครับ อันนี้ถือว่าไม่ได้ครับผมเสียใจทำไมไม่ได้ เอ้า ผมเผลอทุบ bedrock ไป วิธีปั๊มเลเวลในเกม Minecraft หุ้ยเขามีเลเวลตั้ง 200 กว่าเลยเนี่ย แล้วเขาก็เปิดให้ดูด้วยว่าเขาไม่ได้ใช้สูตรโกงด้วยนะ วิธีปั๊มก็คือให้มีที่เผาครับผม แล้วก็มี stack ของ copper 24 อัน แล้วก็ copper แบบธรรมดานะ เอาไปเผานะทุกคน ให้เผาให้เสร็จหรือเปล่านะ เรารอให้เขาเผาเสร็จนี่ได้มาแล้ว แล้วก็จับอันที่มันมี 64 ก้อนอะแล้วก็เขาบอกว่าให้กดรัวๆ อุ้ย ได้เลเวลรัวๆเลยทุกคนเห็นไหมด้านซ้ายอะน่าลองว่ะทุกคนไปลองกัน เอาล่ะ ตอนนี้ผมอยู่ในเกมแล้ว อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้มันของคลิปที่แล้วนี่นะ ใครที่ยังไม่ดูก็อย่าลืมกดไปดูได้นะ <laughs> โอเคมาลองกันเลยตอนนี้ผมมีเลเวลอยู่0เลย ไม่มีอะไรเลย อย่างแรกเลยนะทุกคนวาง furnace เข้าไปครับ แล้วก็ยังไงนะ วางถ่านครับผมเอาไปใส่ให้หมดเลยแล้วกัน เขาเอา copper ที่แบบว่ายังไม่ได้เผาอ่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปครับผม ตอนนี้รอให้มันเผาเสร็จแล้วเราก็จะกดตรงนี้รัวๆ มาดูซิว่าเราจะได้เลเวลรัวๆหรือเปล่า ถ้าได้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ โอเคครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ผมจะกดรัวๆแล้วฮึบ เดี๋ยวนะ ผมกดไม่ได้อ่ะ มันต้องทำยังไงเอ่ย ผมว่ามันแก้แล้วแน่เลย <laughs> <laughs> มันไม่ได้ครับทุกคนงั้นอันนี้ไม่เป็นความจริงนะ วิธีปั๊ม Emerald แบบไม่จำกัด ว้าว ปั๊ม Emerald มีเครื่องปั๊ม Emerald แล้วเหรอเนี่ยในเกม Minecraft ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย อันนี้ดูเหมือนเขาจะสร้างเป็นเครื่องปั๊มอะไรสักอย่างนะ แต่ถ้าปั๊ม Emerald เลยไม่น่าจะมี น่าจะแบบว่าเอาของสิ่งนั้นไปแลกกับ NPC นะทุกคน อันนี้ถ้าผมให้ทายน่าจะเป็นที่ปั๊มใยแมงมุมหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ใส่น้ำเข้าไปด้วย แสดงว่าใยแมงมุมแล้วแหละ มีรีเวอร์ด้วยนะทุกคน มี trap ครับ แล้วก็ใยแมงมุม แสดงว่ากดปุ่มปุ๊บ นี่ไง วิธีปั๊ม ว้าว ไปลองกันครับ เอาแล้วนะ ตอนนี้ผมก็จะทำเครื่องปั๊ม Emerald แบบไม่จำกัดแล้วก็ เอ๊ะ เขาไม่เรียกเพิ่มปั๊ม Emerald สิ เครื่องปั๊มใยแมงมุม โอเคนะ ตอนนี้ผมได้วางโครงสร้างมันเอาไว้แล้วเฮ้ย พูดติดขัดเหลือเกินคลิปนี้ อย่างต่อไปนะ วางกล่องให้เป็นแนวตรงแบบนี้ครับผม 4 กล่อง แล้วก็ hopper ข้างหลังมันอึบฮึบ โอเค อย่างต่อไปก็คือเราต้องวางบล็อกตรงนี้ครับ วางบล็อกตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะวาง trapdoor แบบนี้แล้วก็เปิด trapdoor แล้วก็วางน้ำเข้าไปครับผม และตอนนี้เราก็สามารถทุบอันนี้ได้แล้ว บล็อกข้างบนนี้ 1 อัน วาง lever ไป แล้วก็ trap wire ครับข้างๆแบบนี้นะ วางใยเข้าไป ใยตรงนี้ โอเคครับผม ถ้าผมกดอันนี้ แสดงว่ามันควรปั๊มให้ผม เอาแล้วนะ ทุกคนพร้อมไหม อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ผมด้วย ก่อนที่จะเริ่มผมเห็นเขาทำแบบเนี้ยฮึบๆ โอเคครับผม กดเลยนะ 3 2 1 ฮึบ เอ้ยโย ฮัลโหล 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 เอาทำไมมันไม่ได้อะทำไมมันไม่ได้ เอาใหม่ ฮึบฮึบมันก็ต่อกันแล้วนะ ฮึบฮึบอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็กด มันไม่ได้ครับทุกคน ผมโดนหลอกเองวิธีทำชุดเกราะล่องหนใน Minecraft อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเร็วเกินพี่ <laughs> ช้าๆหน่อยก็ได้ โอเคนะ น่าจะทำชุดเกราะล่องหนของชุดเกราะ Netherite นะทุกคน แล้วก็เอาน้ำยาหายตัวเข้าไปในเครื่องนี้ แล้วสุดท้ายเขาจะขูดเพชร แล้วก็ปล่อยน้ำยาเข้าไป เอ๊ะ มันจะล่องหนยังไงอะพอใส่ปุ๊บ ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันล่องหนได้ไงอะเรามาทำเกาะล่องหนกันครับทุกคน เครื่องเกาะล่องหนวิธีทำนะ วางเพชรแบบนี้ Observer ข้างบน แล้วก็ Dispenser Dispenser มันต้องหันหน้าลงมา ผมทำไงดีอะทำอย่างนี้ได้ไหม แล้วก็ฮึบ โอเค น่าจะได้นะทุกคนแบบนี้ ที่เหลือก็แค่วาง Item Frame ก่อนวาง Item Frame ผมขอวางเป็น Survival Mode ก่อน เพราะว่าในคลิปมันเขาทำใน Survival Mode อะโอเค วางครับผม 4 ทางฮึบ วางแล้วก็ให้ผมถอดชุดครับผม ถอดชุดเกราะ เอ๊ะ ชุดเกราะออกมา ใส่ชุดเกราะเข้าไปใน Item Frame เลยฮึบ โอเคนะ ตอนนี้ผมก็แค่เอาน้ำยา Invisible เข้าไปในข้างใน แล้วก็ขุดเพชรตรงนี้ครับฮึบ แป๊บหนึ่งนะ โอเค ถึงตรงนี้ก็ผมทำถูกต้องอยู่นะ แต่ว่าทำไม มันควร item frame มันควรล่องหนสิทำไมมันไม่ล่องหนนะถ้าผมใส่อันนี้ปุ๊บ มันควรล่องหนใช่ไหม อย่าลืม เอ้ย ไม่ต้องลืมหรอกใส่เลยแล้วกันฮึบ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 เออ ชุดเกราะผมยังติดอยู่เลย ผมโดนหลอกอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ วิธีทำเครื่องเอ็กซเรย์แบบว่าไม่ต้องโกงหรือว่าใช้ texture pack อะไรทั้งสิ้น อุ้ย เดี๋ยวนะ ใน Bedrock ใช่ไหม แล้วก็เอากระจกมองได้แบบนี้เลยเหรอ ใส่กับ Armor Stand ว้าว ได้เวลามาทำเอ็กซเรย์แล้วครับ อันนี้ดูทำง่ายนะ ไม่ต้องการอุปกรณ์เยอะเลย สบายผมเลยทีนี้ คลิปไม่ได้ยาวด้วย <laughs> โอเคนะ อย่างแรกเลย ผมต้องวาง Armor Stand ตรงนี้ครับผม แล้วก็ให้กระจกมันเข้าไปหู้ว้าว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 เดี๋ยว เฮ้ย มันได้จริงทุกคน ว้าว สมมุติว่าถ้าผมปาน้ำยาหายตัวเข้าไปวึบหายตัว เอา เออไม่โดนอีก เอาใหม่ฮึบ นี่หายตัวแล้ว ว้าว เอาว่ะทุกคน เราสามารถมองทะลุได้ มองทะลุน้ำได้ครับผม แต่มองทะลุบล็อกไม่ได้นะ ถือว่าอันนี้เจ๋งครับ แต่ว่าเอาไปทำอะไรอะมองทะลุน้ำ งง คุณยังสร้างรางรถไฟแบบนี้อยู่อีกเหรอ เอ๊ะ ผมก็สร้างอย่างนี้ตลอดนะตอนเล่นเกม Minecraft เขาบอกว่าให้ลองแบบนี้ ให้ลองแบบไหนอะหรือว่าอันนี้จะเป็นเครื่องปั๊มรางรถไฟ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บล็อกตรงกลางนั้นคืออะไรอะเอ้ยเอ้ยโยเดี๋ยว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  เฮ้ย ถ้าทำได้จริงนี่ โอ้โห สุดยอดอะคลิปสุดท้ายแล้วนะทุกคนวิธีปั๊มรางรถไฟ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยเราก็ต้องขุดตรงนี้ให้กลายเป็น 3 บล็อกก่อนนะ แล้วก็วางกล่องนี้กล่องนี้ชื่ออะไรอ่ะ ผมไม่เคย craft ด้วย barrel barrel โอเคนะ มาวาง barrel barrel กันเลยดีกว่า อย่างต่อไปวาง observer ตรงนี้ให้มัน ให้หน้า Roblox นี้นะ หันหน้าไปทางนู้น แล้วก็ sticky piston แบบนี้ lever ตรงนี้ครับ เออที่เหลือก็แค่วาง slime ครับผม รางรถไฟแบบนี้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็บล็อก dead brain สมองตาย what อ่ะช่างมันแล้วกันเราวางสมองตายไปตรงนี้นะ ที่เหลือก็แค่กดปุ่มนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย ผมต้องการไลค์มากเลย มันกินไม่ได้หรอกแต่ผมก็อยากได้อะไลค์โอเคมา กดเลยครับ ฮัลโหล เอ้ย what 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 เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ผมคิดว่าไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ย เอาจริงดิ ว้าว เฮ้ย อันนี้มันได้ โอเคครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปลองกันนะ สูตรนี้ <laughs> ใครชอบคลิปนี้ก็อย่า